สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวจะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว ในวิชาโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์หรือศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะ เราไม้คล้ายคลึงกันมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญท่านติดภารกิจค่ะ ได้มอบหมายให้แอนนาสุภัสสร สีงาม มาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการแทนค่ะ วันนี้สุริยคติการตรงกับวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์แรมเก้าค่ำเดือนเจ็ด ปีมะโรงนะคะ ฉะศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ค่ะ วันนี้ก็มีอาจารย์ร่วมสนทนาด้วยหนึ่งท่านเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนหน้าเก่าหน้าเดิมค่ะ อาจารย์กริ่งค่ะ อาจารย์เอมิกาสุทธินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
วันนี้เชิญอาจารย์มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวอีกนะคะ ก่อนที่จะพูดคุยกันค่ะ มาทราบตำแหน่งดวงดาวกันสักนิดนึงค่ะ ตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้นะคะ พระอาทิตย์สถิตร่วมและกุมกันนะคะ กับพระศุกร์ค่ะที่ราศีมิถุนกลุ่มดาวคนคู่นะคะ โดยพระอาทิตย์อยู่ที่ สิบสี่ องศา ห้าสิบหก ลิบดามาตรฐานได้ราชาโชคค่ะ พระศุกร์ค่ะอยู่ที่ สิบเก้า องศา สี่สิบสี่ ลิบดามาตรฐานได้จุลจักรค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีกรกฎค่ะ กลุ่มดาวปูนะคะ ยังมีพระพุธนะคะ โคจรอยู่ที่ ห้า องศา ห้าสิบห้า ลิบดาค่ะ ถัดมานะคะ เจ็ดราศีเลยค่ะ ไปที่ราศีมังกรหรือมกรนะคะ กลุ่มดาวแพะทะเลนะคะ ยังมีพระเคราะห์ฉายาอย่างพระเกศนะคะ เกศนี้คือเกศสยามนะคะ เอ่อ อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา สิบสอง ลิบดาค่ะ พระเกศเป็นวิญญาณธาตุนะคะ อยู่ราศีธาตุดินนะคะ คุณภาพเทียบเท่ากับปรเกษตรค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีกุมค่ะ กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะคะ ยังมีพระเสาร์ค่ะ โคจรอยู่ที่ สิบเก้า องศา ห้าสิบสี่ ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีมีนนะคะ กลุ่มดาวปาคู่ค่ะ ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกลุ่มกันนะคะ ก็คือพระจันทร์กับพระราหูนะคะ โดยพระจันทร์จะยกวันนี้นะคะ แปดโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ เข้าราศีเมษนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ราศีมีนอยู่นะคะ ราหูนะคะอยู่ที่ สิบหก องศา สิบเก้า ลิบดาค่ะ ส่วนพระจันทร์นะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาค่ะนะคะ พระจันทร์ได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีเมษนะคะ กลุ่มดาวแพะ กลุ่มดาวแกะนะคะ ก็ยังมีพระเคราะห์นะคะ พระอังคารนะคะ โคจรอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สิบเจ็ด ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวคือราศีพฤษภนะคะ กลุ่มดาวโคค่ะ นะคะก็ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกุมกันก็คือพระฤหัสบดีแล้วก็มฤตยูค่ะ พระฤหัสบดีอยู่ที่ สิบสี่ องศา ห้าสิบเอ็ด ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งจุลจักรค่ะ มฤตยูอยู่ที่ แปด องศา สิบหก ลิบดาค่ะ มฤตยูเป็นอากาศธาตุนะคะ อยู่ราศีธาตุดินนะคะ คุณภาพเทียบเท่ากับปรเกษตรด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ สมผุดโดยคัมภีร์สุริยญาตินะคะ เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ แต่วันนี้สมผุดณเวลา เจ็ดโมงค่ะนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ปัจจุบันนะคะ จะเห็นว่ารูปดวงหรือดวงดาวเนี่ยนะคะ เรียงร้อยกันนะคะ เจ็ดราศีรวมทั้งพระเกศด้วยนะคะ เรื่องของโหราศาสตร์ค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะให้อาจารย์กริ่งให้ความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของดาวศุภเคราะห์ค่ะ พระเคราะห์วงในอย่างดาวศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ดาวศุกร์จะยกเข้าราศีกรกฎในวันที่ เก้า นะคะ กรกฎาคมนะคะ ซึ่งดาวเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์แล้วก็ยกอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด วัน มีผลอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาทราบในเรื่องของความหมายก่อนดีไหมคะอาจารย์นะคะความหมายของดาวศุกร์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ได้เลยค่ะอาจารย์ ค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ คือดาวศุกร์เนี่ยถ้าตามคำกลอนเนี่ยเขาบอกว่ากิเลสกำดัดให้ทายสุขนะคะ
ค่ะ
กิเลสกำดัดอะไรที่เป็นสิ่งที่ยั่วยุกิเลสนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ หรือว่าถ้าเรามองถึงสิ่งที่กระตุ้นให้เรารู้สึกว่า เออ รู้สึกมีความรู้สึกใดๆนะคะ ก็จะเป็นแบบรูปลักษณ์ภายนอก ความสวยงามต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ถ้ากระตุ้นให้เกิดสุนทรียศาสตร์ อย่างเช่นเรื่องดนตรีนะคะเรื่องเสียงเพลงต่างๆนะคะ
อ่า
หรือว่าแม้แต่เรื่องของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
อ่า
แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ย พอเราพูดถึงดาวศุกร์เนี่ยเรายังนึกถึงเรื่องการเงินด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ
อะไรที่กระตุ้นกิเลสต่างๆเลยนะคะ
อันนี้สำคัญมาก
อาจารย์ชอบเรื่องการเงินนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ เรื่องการเงินมาก
ค่ะ ก็คืออะไรที่พูดถึงสิ่งสวยงามก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเรื่องการเงินการทองเนี่ยเรามักจะนึกถึงดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยยังพูดถึงเรื่องความรักด้วยค่ะอาจารย์
อ่า นะคะ
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความหมายโดยสังเขปของดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ถ้าตามโลกธาตุเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ พอเราพูดถึงดาวศุกร์เขาบอกพออย่างนี้เขาบอกน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่แบบเหมือนเป็นน้ำปรุงแต่งนะคะอาจารย์ดาวศุกร์เพราะว่าที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ มันจะอาจจะเป็นน้ำที่แบบว่าเจือไม่ถูกเจือด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า นะคะ นะคะ ก็เป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวศุภเคราะห์วงในนะคะ แล้วก็ให้ความหมายค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพในเรื่องของความรักการเงิน
ใช่ค่ะ
ความสุนทรียภาพต่างๆ ไม่ว่าในเรื่องของกิเลสต่างๆแล้วกันนะคะ แล้วศุกร์เนี่ยอาจารย์บอกเป็นดาวธาตุน้ำ แล้วโคจรเข้าราศีกรกฎซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำแม่ธาตุด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาปุ๊บมีดาวที่เข้ากันได้อยู่ด้วย อย่างดาวพุธนะคะอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำนะ ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำเขาเรียกว่าธาตุน้ำแม่น้ำใหญ่มากๆที่เป็นน้ำที่ทุกอย่างเลยนะคะ น้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ไม่เหมือนดาวศุกร์ ดาวศุกร์ซึ่งจะเป็นน้ำ เอ่อ น้ำสะอาดหน่อยนะคะ จะเป็นถ้าคนโบราณเขาเปรียบมันก็เหมือนแบบน้ำที่แบบว่าน้ำฝนชื่นฉ่ำใจอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำ เวลาดาวเจอกันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าเวลาดาวเจอกันแบบนี้ค่ะ แล้วคือถ้าอย่างศุกร์
แล้วมาเจอกันธาตุน้ำด้วยเป็นไงคะ
ใช่ค่ะดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยเราบอกก่อนว่าเป็นดาวคู่ธาตุใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนพอมาเจอกันที่ราศีธาตุน้ำตรงนี้เราก็เลยบอกว่าได้อสีติธาตุเป็นได้ดาวได้คู่อสีติธาตุก็คือว่าดาวคู่ธาตุน้ำแล้วมาอยู่กันที่ราศีธาตุน้ำเนี่ยถือว่าดีค่ะอาจารย์
อืม อ่า อ่า นะคะ
นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งค่ะอาจารย์
อ่า นะคะ
ค่ะทีนี้ก่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราคุยกันว่าดาวพุธมาอยู่ตรงนี้เป็นยังไงแล้วใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ตอนนี้เราจะมาเน้นกันที่ดาวศุกร์ค่ะอาจารย์
ดาวศุกร์เข้ามาด้วยนะ
ค่ะ
ส่งเสริมเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะ
ค่ะ
ดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำ แล้วอยู่ที่ราศีธาตุน้ำ อาจารย์บอกเป็นคู่อาศีติธาตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาศีติธาตุเนี่ยส่งเสริมเนี่ยอาจารย์บอกเป็นดาวดี
ใช่ค่ะ
หนึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ สองอยู่ธาตุเดียวกัน ส่งเสริมในเรื่องของธาตุนะคะ
ค่ะ
ธาตุน้ำบ่งบอกในเรื่องของอะไรบ้างคะอาจารย์
ธาตุน้ำเนี่ยจริงๆอ่ะเราบ่งบอกถึงเรื่องความสมบูรณ์ค่ะอาจารย์ค่ะเป็นเรื่องความสมบูรณ์แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยบางทีเราอาจจะได้อะไรเนี่ยมันจะไม่ไม่รวดเร็วเหมือนธาตุลมหรือว่าธาตุไฟอะนะคะ
อ่า นะ อืม อืม
ธาตุน้ำเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆได้ค่อยๆซึมมานึกถึงเวลาแบบเราเทน้ำลงไปในดินเนี่ยค่ะน้ำจะค่อยๆซึมลงไปนะคะ
อืมค่ะ อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าน้ำนะคะ
ค่ะ
อยู่ได้ทุกที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นดีอย่างไรบ้าง อันนี้เราดูความหมายของมันไปแล้วนะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยที่ดาวศุกร์ยกย้ายเข้าราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นดาวราศีแรกที่เราจะพูดถึงนะ ราศีกรกฎค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเมื่อดาวสุภเคราะห์สององค์มาถึงที่ราศีนี้ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าคือถ้าเราอ่านความหมายรวมๆเนี่ยเราบอกว่าคือเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับราศีนี้ทีนี้อุดมสมบูรณ์อย่างไรเนี่ยเราก็มาดูว่าดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนอะไร
อืม มาจาก ใช่ค่ะ
นะคะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุแล้วมาอยู่ที่ตัวเองแสดงว่าพันธุเนี่ยหมายถึงบ้านหมายถึงหลักทรัพย์หมายถึงที่ดินหมายถึงรถก็ได้ค่ะคือช่วงนี้อาจจะก็คนที่อยากได้บ้านได้รถนะคะมีโอกาสที่จะได้นะคะหรือว่าแม้แต่เรื่องครอบครัวบางคนอาจจะมีคนในครอบครัวมาเยี่ยมช่วงนี้อาจจะมีการติดต่อพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือเปล่านะคะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นสองเจ้าเรือนด้วยนะคะอีกเรือนนึงเนี่ยเป็นเรือนลาภะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาเรือนดีมากเลยค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะเรือนลาภะเรือนดีลาภะลาภผลลาภะผู้ช่วยเหลือลาภะหมายถึงความโชคดีต่างๆเนี่ยค่ะอาจจะมีคนในครอบครัวให้ความช่วยเหลือหรือเปล่านะคะแล้วก็คือ
อืม
อ่า หมายถึงว่าพวกทรัพย์สินต่างๆอะไรเงี้ยจะมาเป็นลาภให้กับเรา อย่างบางคนที่แบบรอเรื่องว่าเออช่วงนี้อยากจะได้บ้านได้รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าบางคนอาจจะได้มีบ้านมีรถอยู่แล้ว จะได้ลาภจากสิ่งนั้น บางคนนำไป
อืม
อ่า พูดง่ายๆ อ่ะ นำไปเข้า ไฟแนนซ์ ก็ได้นะคะ ก็อาจจะได้แบบได้เงินจากตรงนี้นะคะ
อืม
แปรสภาพเป็นเงินหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางท่านขายบ้านขายรถได้เงินจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าได้ลาภจากในส่วนนี้ ได้ลาภจากคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นะคะ
จากองค์กรก็ได้นะคะ พันธุก็หมายถึงองค์กรก็ได้เช่นกันค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเป็นเจ้าเรือนดีทั้งสองเจ้าเรือนนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุหรือลาภะนะคะความหมายค่อนข้างดีโดยเฉพาะลาภะเพราะว่าลาภะนี่จะเป็นภพที่สิบเอ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ภพที่สี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าจริงๆคือเป็นดาวสุภเคราะห์เวลาจะได้อะไรนะลาภะมาถึงตัวนะอย่างที่อาจารย์บอกนะศุกร์เป็นเรื่องของกิเลสสมบัติกิเลสกำดัดนะอาจจะมีความอยากความกระตือรือร้นนิดนึงแต่ว่าได้คู่อสีติธาตุมาถึงรักแล้วมาถึงตัวแล้วนะเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องการปรุงแต่งต่างๆนะคะเอ่อในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อเรื่องของลาภผลผู้ช่วยเหลือยังมีอีกอย่างค่ะเรื่องของความสวยความงามช่วงนี้อาจจะแบบว่าอารมณ์สุนทรีนิดนึงนะคะอยากแต่งเนื้อแต่งตัวอยากแบบเข้าสังคมนะคะเอ่อประกวดประเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะโชว์ความสวยของตัวเองอะไรประมาณนี้
อ่ารู้สึกอยากจะแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
อ่าประมาณนี้นะคะ อ่าเพื่อที่บอกว่าเข้าสังคมเพราะว่าธาตุน้ำเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์ค่ะการอยู่นะอยู่ถูกที่ถูกทางอยู่ได้ทุกที่นะคะแล้วก็เข้าได้กับทุกสถานะนะคะสำหรับราศีกรกฎนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะครอบคลุมนะคะเป็นสองเจ้าเรือนมาถึงราศีที่ต้องน่าน่าเตือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราศีสิงห์ค่ะดาวศุภเคราะห์นะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะเป็นเจ้าเรือนกัมมะแต่ว่าอยู่วินาศค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ราศีสิงห์นี่ก็คราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราก็มีคุยกันถึงเรื่องว่าดาวพุธก็อยู่เรือนวินาศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของดาวศุกร์นะคะที่มาอยู่ที่เรือนวินาศเนี่ยเจ้าเรือนสาช้าสาช้าหมายถึงการติดต่อ
ค่ะ
นะคะสาช้าหมายถึงการเดินทางใกล้ๆหรือหมายถึงญาติพี่น้องวงศาคณาญาติต่างๆเนี่ยนะคะ มาอยู่ที่เรือนวินาศวินาศเนี่ยหมายถึงความวิบัตินะคะหมายถึงสิ่งที่บางทีซ่อนเร้นหรือว่าเกิดขึ้นกระทันหันแบบที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการติดต่อต่างๆช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความเสียหายนะคะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องเกี่ยวกับกิเลสสมบัติต่างๆเนี่ยค่ะก็ต้องระมัดระวังว่าบางทีเราให้ความไว้วางใจกับคนที่เราเห็นว่าเอ้ยเราใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปร่วมลงทุนหรือว่ามีการติดต่อเรื่องทำเอกสารสัญญาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวพุธด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบคู่ธาตุเนี่ยหมายถึงคนที่ใกล้ชิดกันคนที่อยู่
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในครอบครัวเดียวกัน คนที่เป็นลักษณะเหมือนกันเนี่ยจะทำให้เราเกิดความเสียหาย เพราะว่าอยู่เรือนวินาศ บางทีเราสนิทกันเราแบบให้ความใกล้ชิดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่คิดว่าเขาจะแบบนำความเสียหายมาให้
อ๋อ
นี่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ คน คน คนใกล้ชิดกันเนี่ยหลอกสนิทใจดีนักแลนะคะ
ก็ระมัดระวังไว้นะคะ
ก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นเจ้าเรือนกรรมะด้วยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็กรรมะหมายถึงการกระทำ คือบางทีเนี่ยเรื่องการงานเราก็ต้องระมัดระวังด้วย บางทีเรารู้สึกว่าเรารอบคอบแล้วอะไรก็ตามแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องแบบผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่เข้าใครออกใครอะค่ะอาจารย์
อืม
เนาะ เขาเอาผลประโยชน์มาคุยกับเรา เราเห็นเออเป็นคนใกล้ชิดคนนี้ไว้ใจได้อะไรเงี้ย ก็ต้องให้ระมัดระวังไว้ให้มากๆทีเดียวค่ะอาจารย์ แล้วแบบจะเกิดขึ้นเหมือนแบบเสียหายแบบเราไม่ได้ตั้งตัวบอกแล้วว่า
อืม
คือมันจะไม่ได้มาแบบปุบปับนะคะอาจารย์
ค่ะ
นะ เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำนะคะอาจารย์ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนค่อยๆซึมค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คือมารู้อีกทีอาจจะแบบอุ๊ยหมดบัญชีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้ระมัดระวังให้มากทีเดียวค่ะสำหรับนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ
อา นะคะ
ในเรื่องในเรื่องนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นราศีสิงห์นะคะ ต้องระมัดระวังศุกร์เป็นเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างสหัชชะ อาจจริงๆ ถ้าแปลตรงตัวอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การติดต่ออย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะแต่ว่าการติดต่อเนี่ยพอเจ้าเรือนที่ดีทั้งสองเรือนนะ
ค่ะ
ไปอยู่ในเรือนที่เสียปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเรือนที่ดีไปสู่เรือนที่เสีย เรือนที่เสียเนี่ยก็จะหล่อหลอมดาวว่า
อืม
จากดาวที่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะ การเงินความรักการติดต่อบางคนนะคะ อาจจะแบบเอ้ยช่วงโอกาสมาอย่างเงี้ย อยากจะลงทุน อยากจะมีคนมีคนแบบว่าเออหวังดีเออชวนลงทุน เพราะฉะนั้นอาจารย์เตือนไว้แล้วนะคะว่าใครที่จะมาร่วมลงทุนนะคะ ใครที่อยากจะทำอะไรดีๆส่วนนี้นะคะ ยังไงราศีสิงห์ช่วงนี้อดใจนิดนึงนะคะ รอให้ดาวเดินดีสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยขยับขยาย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างว่าวินาศแปลว่าวิบัติเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าข้อดีว่าเป็นสุภเคราะห์เวลาเข้าวินาศปุ๊บเนี่ยความเสียหายอาจจะไม่รุนแรง แต่ว่าอาจจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายได้นะคะอย่างที่อาจารย์กริ่งบอกนะ
ใช่ค่ะ
มารู้ตัวอีกทีเนี่ยอาจจะแบบว่าหนักหนาไปแล้ว เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้ปุ๊บ เอ้ย นิดหน่อย นิดหน่อยจึงนี้ไม่ได้นะคะ
เราไว้ใจอะไรอย่างงี้อืมค่ะ
สุภเคราะห์แปลว่านุ่มนวลนะคะ นุ่มนวลอ่อนไหวนะคะ แต่หมายไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำร้ายนะ ก็ทำร้ายแบบนุ่มนวลนั่นแหละค่ะ แบบว่ามารู้สึกตัวอีกที หรือว่ามีปัญหาอีกทีก็คือแบบอยากเบาๆเลยเนี่ยนะคะ วินาศแปลว่าสุรุ่ยสุร่ายนะคะ สุรุ่ยสุร่ายแปลว่าคุณใช้จ่ายบางทีไม่ได้ตั้งใจนะคะ อย่างที่อาจารย์กิ่งบอกว่าเฮ้ยที่ควรจะมานะ ต้องระมัดระวังบางทีแล้วเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว แต่นิดเดียวสิบครั้งนี่ก็เป็นเงินก้อนนะคะ หรือว่านิดเดียวปุ๊บหลายๆนิดมันก็เป็นเงินก้อนด้วยเหมือนกันนะคะ สหัชชะแปลว่าโอกาสในการลงทุนหรือการที่บางคนอาจจะเห็นช่องทาง คนที่ชอบเสี่ยงโชคลงเล่นหุ้นลงทุนอะไรเงี้ยช่วงนี้นะคะ เราให้ดาวเดิน
เพลาๆเลยใช่ค่ะ
ขยับขยายนิดนึงนะคะนะคะ ส่วนราศีกันค่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ